สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ Deckprofile นะฮะ โอราเคิล ทิงค์แทงค์ เนาะสำหรับ V Standard นั่นเองนะเสริมของมาจาก วี ที ดี ศูนย์ห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีของเพิ่มมานิดหน่อยนะ ส่วนใหญ่ใช้โครงเดิมเนาะก็ไม่มีอะไรละ ก็ตัวเริ่มนะครับใช้เป็นโรเซนเมกัสเนาะเป็นตัวเริ่มลายทับจั่วนั่นเองไม่มีอะไร ซึ่ง art น้องน่ารักมากนะฮะใน ที ดี คือ เนี่ย สุดยอดดู โอ้โห สุดยอดสวยมากนะฮะ โอเคป่ะนะฮะ เราไปดูที่เกรดสามกันเนาะ อ่ะ เกรดสามใบแรกนะครับ เป็น Imperial Daughter นะ ใส่ไว้สี่ใบนะครับ Imperial Daughter ก็เป็นอีกหนึ่งใบหลักที่เราใช้เล่นเนาะ บอกว่าเมื่อลงสนามนะ สามารถ counter blast หนึ่งนะครับ แล้วก็เปิด top สองใบนะฮะ แล้วก็นำหนึ่งใบขึ้นมือ อีกหนึ่งใบเข้า soul หรือวางไว้ top กองก็ได้ จากนั้นถ้าตัวมันทับเกรดสามอะครับ มันจะบวก หมื่นห้าพัน แล้วบวกคีคือมันเป็นใบ ride ทุก turn เนาะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ แล้วก็เทล่าบอกว่า act นะฮะ once per turn soul blast หนึ่งแล้วจิ้มใบหนึ่งบวกหกพันนั่นเอง ก็เป็น skill ปัดเศษได้นะฮะ บวกตัวเองก็ได้เนาะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะสำหรับ Imperial Daughter นะฮะ ซึ่งก็เป็นตัว ride ทุก turn นั่นแหละนะใส่ไว้สี่ใบนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น ซี อี โอ อามาเทราสึนะ ใส่ไว้สี่ใบเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบเกรดสามนะครับ ตัวเล่นนะ ระดับเดียวกับเจ้านี่เลยเนาะ เก่งเหมือนกันนะฮะ บอกว่า act นะครับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วเช็ค top นะไว้บนไว้ล่างก็ได้เนาะ แล้วก็เทคล่างบอกว่าถ้าเราเห็นการ์ดจากกองนะ ตัวมันจะบวก ห้าพัน นั่นเองนะ แล้วก็ทำได้เรื่อยๆนะ แต่ว่าหนึ่งเทคเนี่ยจะบวกแค่ ห้าพัน นะครับ ก็คือสมมุติว่าเราเปิดกองดูกอง เปิด top อะไรเงี้ยสอง top มันก็จะบวกพลังหมดเลยนะ ถือว่าเป็น skill ปั๊มที่ค่อนข้างดี แล้วก็บวกได้ทั้ง van ทั้ง rear นะครับ ตามนั้นเลยนะ ก็ใส่มาสี่ใบเนาะ ก็เป็นเกรดสามอีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เกรดสามใบสุดท้ายก็จะเป็นกวางนะ ใส่ไว้สองใบเนาะ กวางบอกว่า act นะครับ once per turn soul blast เกรดสาม สองใบแล้วทิ้งมือหนึ่งใบนะ แล้วก็เปิด top เจ็ดใบนะฮะ แล้วก็นำ critical trigger นะครับ ไม่เกินสองใบเรียงไว้บนสุดของกองนะฮะ จากนั้นที่เหลือสับแล้วนำไปไว้ใต้กองนั่นเองนะฮะ แล้วก็เลือก unit หกใบบวกหมื่นนั่นเอง เป็นใบปิดเกมนะ เพราะว่าเรียงคีบนกองได้สองใบนะครับ แล้วก็จิ้ม unit ทั้งบอร์ดเนี่ยบวกหมื่นได้ ถือเป็นอะไรที่ดีมากนะเออสำหรับกวางนะใส่สองใบนะครับ เรามาเป็น Promise Daughter นะ ผมใส่ไว้สี่ใบนะ Promise Daughter นะ ก็เป็นเกรดสองตัวตีที่โคตรเก่งของ deck มันเลยนะฮะ ก็บอกว่าเมื่อตี van นะครับ ถ้าเรามีมือสี่ใบขึ้นไปก็จะบวก หกพัน เนาะเทคล่ามบอกว่าจะไม่โดน retire นะครับ จาก skill ของการคู่แข่งนั่นเองนะ เป็นใบที่ไม่โดนยิงอ่ะ เวลาชนครั้งนี้โลกไปยืนในสองตัวเขาก็จะยิงไม่ได้เนาะ แล้วก็เป็นใบที่ตี สิบห้า นะครับ ต่อเกรดหนึ่งจะเป็น ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่ามันจะตี vanguard เขาของ หมื่นห้าพัน ชัวร์ๆนั่นเองนะ เป็นตัวที่เอามาแห่นะครับ เอามาตีแบบค่อนข้างโหดมากนะสำหรับ Promise Daughter แนะนำให้ใส่ไว้สี่ใบนะ แล้วก็ของใหม่ครับ เป็น Rectangle Magus นะบอกว่าลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งดู top สองใบ เรียงไงก็ได้นะครับ แล้วก็ไว้บนกองจั่วหนึ่งนั่นเองนะ แล้วเทคล่าบอกว่าไดเช็คเจอ trig จะบวก ห้าพัน นั่นเอง ก็เป็นใบหาของขึ้นมือนะครับ แล้วก็ ปั๊มพลังตีได้นะใส่สี่นะครับ แล้วก็จะเป็นคนนี้นะครับ ใส่ไว้สองใบเนาะเป็น Battle Sister นะฮะ Orange นะครับ บอกว่าไม่มี skill นะครับ ตีหมื่นสองนะก็เป็นใบตี van ที่เป็น Accel เข้านั่นเองนะฮะ Accel Protect สามารถตี van เข้านั่นเอง ก็ไม่มี shield แหละเป็นใบแห่ตีเฉยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเนี่ย ไปใส่เกรดสองตั้งแต่ชุดศูนย์หนึ่งได้ที่บอกว่าลงมาเช็ค top ไว้บนไว้ล่างก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นตัวที่ตี counter blast หนึ่งนะครับ แล้วก็จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งจากนั้นได้เช็ค top บวกหกพันได้นะ ก็ใส่ใบนั้นก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบนะ แต่ว่าใบนี้มันค่อนข้างง่ายแหละ เพราะว่ามันตีหมื่นสองมันไม่ต้องอะไรมันก็สามารถที่จะตี van เข้าๆนั่นเองนะฮะก็ใส่ไปสองใบตัวแห่ได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นใบนี้นะครับ Battle Sister โตเต้นะฮะ ก็หนึ่งใบเนาะ เป็นเกียร์สองหนึ่งที่ก็ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่นะฮะแต่ว่าติดไว้ก็โอเคนะ มันบอกว่าใน turn เราถ้าเรามีมือสิบใบขึ้นไปบวกหมื่นบวกคีนะฮะ ก็ตีสิบแปด สองคีนั่นแหละนะครับ ต่อเกรดหนึ่งเป็นยี่สิบหกแล้วก็บวกอีกหกพันจาก Imperial Daughter เป็นสามสิบสองได้ มันก็จะยืนตีสองคีนั่นเอง ก็เป็นใบแบกคีใบหนึ่งนะ แล้วก็เป็นตัวของ Circle Magus นะครับ ใส่ไว้สี่ใบนะ มันบอกว่าดูเลยครับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งได้ แล้วก็เทคล่างบอกว่ายืน rear ยืน van นะครับ ถ้าเราได้ได้เกรดสองขึ้นไปเนี่ย เก็บไปใต้กองแล้วจั่วหนึ่งได้นั่นเอง ก็เป็น skill เปลี่ยนมือได้เวลาเราได้เจอของไม่ดีที่เราไม่อยากได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ใส่ไปสี่ใบนะฮะ แล้วก็เป็นของใหม่ครับ อีกสี่ใบนะฮะ บอกว่าเมื่อลง van ลง rear นะครับ เปิด top สองใบ จากนั้นเรียงไงก็ได้นะฮะวางไว้บนกองเหมือนเดิม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะ เพราะว่ามันไม่มี cost อะแล้วมันสามารถลงแล้วสามารถเรียงแล้วเปลี่ยน top กองได้เลยนะ อย่างเช่นผมสมมติให้ดูนะ สมมติว่าเราเปิดมาเจอคีกับดอใช่ไหมอ่า สมมติตอนแรกมันอย่างนี้ แล้วก็เราวางไว้บนกองใช่ป่ะ แล้วสมมติเราเอา van ตีอ่ะ เราได้ เราจะได้เป็นดอเราจะจั่วคีซึ่งถ้าตัวมันอ่ะเรียงใหม่เป็นคีไว้ข้างบนอ่ะตีครับไดคีแล้วก็ turn ถัดไปเจ็บดอบวกพลัง van และจั่ว เห็นว่าว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนผลของเกมได้เลยนะสำหรับตัวมันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมาก แล้วก็ส่องของได้ถ้า top เป็น trig ก็ไม่ต้องจั่ว แต่ว่าถ้า top ไม่ใช่ trig ก็จั่ว คือมันค่อนข้างที่จะดีครับ มันเหมือนแบบรู้อนาคตได้นะถือว่าเก่งมากนะใส่ไปสี่นะครับ แล้วก็เป็นลักเบิร์ดนะใส่ไปสองใบลักเบิร์ดก็เป็นอีกหนึ่งใบตัวแห่ได้ บอกว่าลงมาถอด soul สองใบแล้วจั่วหนึ่งจากนั้นตัวเองจะบวกหกพันเป็นตีสิบเอ็ดตอนมันลงมาครั้งแรกนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งใบแห่ต้นเกมเนาะเพราะว่าภาค V อ่ะตัวเริ่มไม่ถอย พอตัวเริ่มไม่ถอยปุ๊บอะเวลาเรา ride เกรดหนึ่งปุ๊บใช่ป่ะแล้วเราก็ ride เกรดสองอะมันจะมี soul สองใบพอดี แล้วสมมุติว่าเราเริ่มก่อนไว้เขาเป็นเกรดหนึ่งเราเริ่มหลังไว้เขาก็เป็นเกรดสองอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะยืนเกินหมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็ลงลักเบิร์ดไปเพื่อจั่วคืนมา แล้วก็ตีได้เป็นใบแห่ที่ค่อนข้างดีนะสำหรับลักเบิร์ดนะฮะแล้วก็จะเป็นคนนี้อีกสองใบเนาะสำหรับ f a s f a r e Magus นะบอกว่าลงมาดู top กองหนึ่งใบ จากนั้นเรียงไว้บนใบล่างก็ได้ ก็เป็นใบที่ดูบวกพลังให้อามาเทราสึได้ แล้วก็ถ้าเจอ trig ก็อาจจะไว้บนเพื่อรอได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่ trig อาจจะไว้ใต้กองก็ได้นั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างโอเคนะ ใส่สองใบนะครับสำหรับ trigger นะครับผมก็จะใส่เป็นคีเนาะคีจะใส่ไว้แปดใบนะเพราะว่า deck เนี่ยค่อนข้างดีนะครับในการใส่คีเพราะว่า trig มันมีสามแบบเองนะครับ Oracle เนาะไม่คีก็ต้องเป็นดอนะฮะซึ่งดอผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคีมันสามารถเอามากด dam ได้ไงแล้วเราก็มีตัวของกวางเนี่ยในการช่วยเลี้ยงคีได้ด้วยนะมันเล่นกับคีไงเลยต้องใส่คีไว้นะครับแล้วก็ deck เนี่ยมันเป็น deck ที่ทำนายหัวกองได้ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมีโอกาสออก trigger ได้มากกว่า deck อื่นๆนั่นเองนะแล้วมันก็สามารถที่จะมีท่าเล่นเหลี่ยมอะไรเงี้ยอย่างตัว f o s p h a r i Megas เนี่ยลงมาปุ๊บอ่าเปิด top กองนะอาจจะไม่ที่ trigger นะแล้วก็อาจจะวางไว้เหมือนเดิมก็ได้เพราะตัวมันสามารถเลือกวางไว้บนหรือล่างก็ได้นะส่วนใหญ่อ่ะคนที่เขาไม่เจอ trig เขาจะวางไว้ล่างไงแต่บางทีถ้าจะเล่นเหลี่ยมๆหน่อยก็ลงมาครับไว้ top กองคู่แข่งจะคิดว่าใบนี้เป็น trigger ไงเพราะว่าเราวางไว้ top นั่นเองนะจากนั้นก็เอาตัวมันตี เขาก็จะการ์ดให้มิดนะเพราะเขากลัวเราออกคีนะเพราะว่าถ้าออกคีบางทีมันอาจจะไหลได้อะไรเงี้ยนะครับเขาก็การ์ดให้มิดเขาก็เสียมือในการการ์ดเยอะถูกไหมจากนั้นเราก็ได้ครับปรากฏว่าไม่เป็น trig ครับเออก็เอาไว้เล่นเหลี่ยมเขาได้เนาะอ่าก็เหมือนหลอกให้เขาการ์ดนั่นเองนะก็ใส่คีไว้แปดเนาะจากนั้นก็เป็นดอฮะดอ พี จี สี่แล้วก็เป็นฮิวใหม่สี่นะย้ำว่าฮิวใหม่นะครับเพราะว่าน่ารักนะฮิวเก่าก็น่ารักแต่ว่าฮิวใหม่ก็น่ารัก
かわいい。
นะเออไม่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 ได้มีผลอะไรแค่ว่ามันน่ารักนะครับก็ใส่ trigger ประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะในส่วนของท่าเล่นนะฮะความจริงก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากเนาะเกรดหนึ่งที่ ride ได้ก็ใบนี้ก็จะดีเพราะว่ามันโดน ride ทำมัน counter blast จั่วได้ไงมันสามารถที่จะเพิ่มมือหนึ่งใบเพื่อชิงความได้เปรียบต้นเกมได้อะไรเงี้ยมือหนึ่งใบนั้นอาจจะเอามาแห่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้มือเพิ่มถูกปะเราก็จะแห่แล้วมันก็ค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าถึงเสียไปมือเราก็จะเท่ากับอีกฝ่ายอยู่ดีนะต้นเกมความจริงไม่ต้องแห่ก็ได้นะแต่ว่าถ้าคิดว่ามือเยอะก็แห่ก็ได้ต้นเกมถ้า ride ใบนี้ก็ดีนะมันยืนหมื่นสองมันไม่ค่อยมีใครกล้าแห่นะครับเพราะว่าสมมติเราเริ่มก่อนอะไรเงี้ยเรายืนหมื่นสองใช่ป่ะ turn ต่อไปเขาจะเป็นเกรดสองถูกป่ะเขาก็อาจจะตีเข้าหมื่นสองยากแล้วเจ็บทีเป็นยี่สิบสองอะไรเงี้ยเออลงมาปุ๊บ counter blast หนึ่งจั่วได้นะแต่ถ้ามีอีก dam หนึ่งเนี่ยเราอาจจะลงเป็นใบนี้ก็ได้นะถ้ามี dam เหลือเนี่ย counter blast หนึ่งแล้วก็ soul blast หนึ่งนะครับเปิดดูสองใบเนาะแล้วก็เรียงไงก็ได้นะสมมติว่าเปิดมาปุ๊บเจอแบบนี้ trigger ใครก็ได้สักใบหนึ่งนะฮะเราก็เอาใครก็ได้ที่เราอยากจะจั่วขึ้นมือเอาไว้บนใช่ไหมแล้วก็จั่วหนึ่งแล้วใบต่อไปก็จะเป็น trig ที่มันตีปุ๊บก็จะบวกขีดอันนี้ประมาณนี้เนาะเรียงผล trigger ใหม่ได้นะครับสำหรับใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบที่เก่งต้นเกมนะและยิ่งออก trig อะบวกอีก ห้าพัน ก็จะเป็นใบแห่ที่ดีมาก หรือว่าถ้าไม่เล่นใบนี้ก็ได้เล่นลักเบิร์ดก็ได้ต้นเกมลงมาถอดสองใบจะได้จั่วมาใบหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วสามารถตีสิบเอ็ด สิบสองได้ประมาณนี้ นะฮะแล้วก็ขึ้นเกียร์สามครับขึ้นเกียร์สามจะได้ protect ก่อนเออผมลืมแนะนำ protect เลยนะฮะขออภัย protect ใส่กี่ใบก็ได้ <laughs> แต่ว่าไม่เกินสี่ใบก็พอแล้วนะครับเอาจริงก็เมื่อก่อนใส่เยอะนะครับก็ไม่รู้จะใส่ไปทำไมนะใส่ไว้ก่อนก็ได้นะใส่สักสิบใบก็ได้ก็เอาไว้กันกันดีกว่านะครับก็มีเหลือดีกว่าขาดนะแต่ว่า protect เนี่ยมันสามารถวนใช้ได้เนาะใช้เสร็จมันก็จะกลับไปที่เดิมแล้วก็วนมาใช้ใหม่ได้ซึ่งความจริงมันก็ใช้อยู่แค่นี้นะครับ protect ก็หยิบขึ้นมือนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็ลงไปแห่ครับผมเราก็อาจจะมีของลงไป counter blast หนึ่งเปิด top กองโจหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะแนะนำว่าถ้าขึ้นเกียร์สามแล้วอ่ะอยากให้มี rear guard ให้เต็มแถวหน้าเนาะมันจะได้ โหดๆดุๆนะ ถ้าเจอ clan ยิงก็เอาเนี่ยสองใบยืนหน้านะครับ ผมทดลองมาแล้วนะฮะ แล้วก็ได้แชมป์ร้านมาแล้วด้วยนะครับ ด้วยการยืนใบเนี้ยสองหน้าทุก turn เลย <laughs> ทุกเกมนะครับ เจอคังฮีโร่อะไรก็ยืนอย่างเงี้ย เออ แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เขาตีข้างก็กาดครับ ตีข้างก็กาด แล้วก็ลุมตีเขาขอหมื่นห้าครับ ขอหมื่นห้าครับ van ตีขอหมื่นห้าครับ อะไรเงี้ย สอยเขาทุก turn อ่ะ เออ ได้แชมป์ด้วย deck นี้ อาจจะมีใบเนี้ยลงมาเปิด top สองของก็ได้นะ แล้วก็เป็นอาม่า counter blast หนึ่งแล้วก็จั่วหนึ่งเช็ค top นั่นเองนะ ใบนี้ก็สามารถที่จะบวกพลังให้ van ได้ ใบนี้ก็บวกให้ van ได้นะฮะ ก็สามารถที่จะบวกให้ van ได้หลายใบนะครับ van ก็จะตีแรงนั่นเองจากนั้นก็เล่นอย่างนี้ฮะ ตีไปปึ๊บ อาจจะออกคีก็ได้ เพราะว่าเราก็ส่องไปนะครับ ก็ได้คีอะไรก็คี van พลังข้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูข้างที่พลังน้อยกว่า แล้วก็โยนพลังให้นะ อย่างข้างนี้ก็สิบสี่ อันนี้เป็นยี่สิบนะครับ ส่วนข้างนี้ถ้าได้ trigger บวกสี่พัน อันนี้สิบเจ็ดได้ก็เป็นยี่สิบสอง อันนี้ยี่สิบก็โยนข้างนี้ อันนี้ก็จะบวกพลัง แล้วก็ตีตีไปประมาณนี้นะครับ คือ deck มันไม่ได้เล่นยากเนาะ มันก็เล่นแค่นี้แหละหามือนะฮะ จากนั้นก็ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะ ความจริงก็อยากให้รักษาไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเขาแห่ตีมาแรงๆเนี่ยก็ปล่อยก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามีก็จะดี เพราะมันมันต่อสิบแปดแล้วมันขอหมื่นห้าทุก turn อ่ะนะครับแล้วยิ่งยืนสองข้างหมื่นห้าหมื่นห้าอะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ turn ต่อมาก็ ride ครับ deck นี้จะเป็น deck ที่ ride ทุก turn นะครับ ทุก turn เราจะ ride เนาะ ถ้ามีเกรดสามก็แนะนำให้ ride เพราะมันจะได้ protect แล้วก็จะได้รับ skill อย่างเช่น Imperial Daughter อะไรเงี้ย ride ปุ๊บ counter blast หนึ่งแล้วก็เปิดสองใบหยิบใบหนึ่งขึ้นมือที่เหลือไว้บนหรือเอาเข้า soul ก็ได้นะฮะ ถ้าเราอยากได้ soul ไปกด text van ถอด soul บวกพลังหรือว่ากดลักเบิร์ดเนี่ยก็เสียบๆไปก็ได้นะ ถ้าเจอเกรดสามนะครับก็ให้เอาเข้า soul นะ เพราะเราจะเอาไป combo กับ skill ของกวางนะครับ เพราะกวางต้องถอดเกรดสามเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น trigger จะวางไว้บนก็ได้นะครับ ความจริง deck นี้ก็ใช้ soul พวกลักเบิร์ดใช้ soul van อะไรอย่างเงี้ยอาจจะยัดๆเข้าไปก็ได้เพิ่ม soul อะไม่เป็นไรนะ ถ้ามันเป็น normal unit ก็ถือว่ารีด trigger ได้นั่นเอง แล้วตัวมันก็จะบวกพลังหมื่นห้าบวกคีจากนั้นเราก็ถอด soul ครับบวกหกพันให้สักข้างหนึ่งนะที่มันเบาที่สุดนั่นเองหรือว่าจะบวก van ก็ได้ ถ้าคิดว่าเขาไม่มี พี จี นะครับก็บวก van ตีหนักๆไปสองคีนะมันก็ตีไปสามสามนะครับถ้าต่อ boost ก็สี่หนึ่งค่อนข้างแรงนะฮะจากนั้นก็เล่นแค่นี้แหละ van เปิดนะครับ deck นี้ van เปิดตลอดนะแล้วก็ rear ตามนะครับ rear ตามแค่นี้เองเล่นอย่างนี้เลยประมาณนี้เลยเนาะ turn หน้าก็ ride อีกนะครับ ปุ่มลงมา จากนั้น counter blast หนึ่งเปิด top นะฮะหาของแล้วก็บวกพลังนั่นเองก็เอา protect เรื่อยๆนะครับมันก็จะมี protect เรื่อยๆทุก turn นะจากนั้นก็แค่นี้แล้วถ้าข้างหน้ายังอยู่ก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรกับมันก็ได้นะตีไปนะครับก็ตีตีเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับประมาณนี้เนาะเราก็ดูว่าโซนเราถึงแล้วนะความจริงถ้าเราจะปิดเกมเราก็ใช้ตัวของกวางก็ได้นะเราก็ลงกวางนะครับจากนั้นทำเทคกวางทิ้งมือหนึ่งใบนะครับถอดเกียร์สามสอง แล้วก็จะเปิดเจ็ดเรียงคีไว้บนกองสองใบนะครับก็ถ้าโชคดีก็จะติดคีสองใบเนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะที่จะเรียงคีไว้บนกองสองใบนั่นเองนะครับแล้วมันจะแจกทั้งบอร์ดบวกหมื่นเนาะความจริงหาอะไรมาลงหลัง van ก่อนก็ได้นะก่อนกดเทคถ้ากดเทคอะแนะนำให้มีของเต็มบอร์ดนะครับเพราะว่ามันจะได้บวกพลังทั้งบอร์ดนั่นเองจากนั้นก็กดเทคไปปุ๊บแล้วก็จะได้ trigger วางไว้บนกองสองใบนะครับจากนั้นก็เล่นง่ายๆฮะก็บวกพลังไป Imperial มันบวกหมื่นห้าบวกคีอยู่แล้วใช่ไหมก็ถอด soul จิ้มใบหนึ่งบวกหกพันฮะซึ่งจริงๆตอนนี้มันแรงมากแล้วก็ตี ได้ครับคีคีแวนพลังข้างคีคีแวนพลังข้างอะไรเงี้ยแล้วก็ตีเนี่ยยี่สิบถูกปะแล้วก็บวกกวางอีกหมื่นหมื่นเป็นสี่สิบได้ trig เป็นห้าหมื่นแล้วอะเลนเนี้ยอันนี้ก็ยี่สิบเหมือนกันนะครับได้ trig เป็นสามสิบกวางหมื่นหมื่นก็เป็นห้าสิบเท่ากันนั่นเองนะฮะแล้วอันนี้ยังไม่รวมอิมพีเรียนที่บวกพลังอีกนะก็ถือว่าเป็นท่าปิดค่อนข้างแรงนะสำหรับกวางนั่นเองนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Deckprofile Oracle ทิงแทงนะบอกเลยว่าไม่ใช่ deck ที่เล่นยากนะก็ ชิวๆครับผม deck นี้หาของตีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มี protect เอามากาดเขานะถือว่าเป็น deck ที่เก่งอีก deck หนึ่งเนาะซึ่งก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみてももう届かないような世界、君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失ったも。